บ้านเชฟหานวันนี้ สวัสดีครับสรรหาพาแดก วันนี้แดกอะไรดี วันนี้เมนูเด็ดเชฟหานบอกแล้ว นี่มือย่างฉัดจากสกลนคร ย่างนะสูตรอะไรนะ
สูตรกาฬสินธุ์ครับ
ก็สุกาสินพูดผิดขอโทษครับ นี่มันฝีมือมันย่างให้ดู ดูว่าย่างอะไรให้ดู เขากี้ปลาย่าง <laughs> บ้านเชฟหานอีกแล้ว
บอกกับชื่อเขาทำไม
ดู
อันนี้เชฟสัตว์
เชฟสัตว์เชฟสัตว์ชัด จะได้กินบ่เนาะ
เขาจีไป
โอ้
ปลาผมเหลียงอุ้ยพี่น้องเอ้ย
มันไหม้เปล่าวะ
เอ้ยมันเหลียง
มันเหลียงเลย
สูตรกาฬสินธุ์
เผาปลานะไม่ใช่ปิ้งยา
นี่ละเพิ่นว่าปลาเผาของแท้
พริกมาเนี่ย ป้าน่ะพริกแม่มันจะไหม้ก็ล่ะ
บอกแล้วกูย่างข้างเดียวมันสุกตัวถึง บ้านกูย่างข้างเดียวย่างป่า
โอ้
เห็นป่ะ
กินนี่ก็กินเนาะ
กินรสให้ได้กินเลย
กินไม่ได้ก็กินเขาสิ
กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน แต่เอ้ยเขากี้กูถึกป่า
โอ้ฮะ
แซ่บคือเก่า
มันบอกว่าแซ่บก็แซ่บแล้วครับ
แซ่บคือเก่า
นะ โอ้
เออว่าดีละเจ้าน่ะ
เราย่างสุกกันเด้อ
โอ้มันนี่พอดีบุญเขาสากเด้อ
สากเด้อมันนี่
ปลาร้าสับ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 
ก็สากล้าวกัน
เจ้าบองเจ้าบองเจ้าบองอันนี้เจ้าบอง
จะบองจะบอง
มันต้องกินกับอะไรต้องกินกับอะไร
ข้าวเจ้าครับ
ว้ายกินเจ้าบองเนาะ
โอ้ยปลาคอยใหม่
นี่
บองข้าวถ้วย
เจียวบองเขาถ้วยซิ่งครับ ต้องกินคู่กันแซ่บหลายแซ่บอีหลีแซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บอีหลีเหรอ
ถ้าแซ่บหลายมันนั่นเขาก็เก็บไว้กินเองครับ
เอาก็แบ่งปันคนอื่นเขากินบ้าง
เอาบ่ เห็นว่าแซ่บหลายเก็บไว้กินเองนะครับ
กินคนเดียวกินไม่หมด หลายโพด
ข้าวจี้ผสมมันป่านี่สูตรกาฬสินธุ์
เนี่ย สุดเพลงสุดท้ายแล้วว่างั้นนี่
เอ้ยกินได้เยอะเก้า เออหน่าขี่เมาส์ข้างหน้า
เออ
เดี๋ยวต่อยเขาเห็นคลิป
มันต้องกินกับข้าวถ้วยซิ่ง
แล้วเดี๋ยวมา
อะไรวะ
กินเรากินยาใช่ไหม
เออ คือเกาคือเกานี่บาดเจ็บหาคือเกา
เฮ้ยมาแจก ใครคลิปดี
สุกแล้วจะกินได้บ่ได้เบิ่งกันเอาเด้อพี่น้อง จากการที่เดินไปเดินมานะครับ กลับมาอีกที เขากีเขาใหม่แล้ว เขากีเขาใหม่แล้ว
เฮ้ยจีอะไรนะหน่อย
ฮะ
เขาจีมาเนี่ย
เขากีแล้วรอใครนะ
เฮ้ยเขาจีให้นะหน่อย ใส่ไข่ใส่ไข่ใส่ไข่
สมกับเราเขาจี
ใส่ไข่ใส่ไข่
อ๋อนี่เด้เขาจีนี่
เออของเทเนาะอีนามาเฮ้ย
แท้ครับ เขาจี้ของแท้เป็นสภาพนี่ นี่ นี่ของแท้สูเบิง พวกสูน่ะ
เฮ้ยกินเป็นบ่
เออกินเป็นบ่ อันเขาเลี้ยงเลี้ยงเขาเอิ้นเขาจี้ครับเอิ้นเขาย่าง
เออ
ปลานี่ก็ปลาเผาอีหลี
เออ
นี่เราเอิ้นว่าปลาเผาเออเปียมันเปียติดอันนี้ เดี๋ยว
ได้อยู่
เดี๋ยวจะเข้าร้านใครที่สุด เจ้าเสียไข่
ต่อไอ้หนึ่ง
เสีย
เดียวไม่ต้องละไหน
มันทันได้สุก
ไม่ต้องสุกต่อไปเรื่อย
แล้ว
ต่อไปเรื่อยเชื่อพี่
เอาใส่เอาใส่
เออต่อไปเรื่อยเออ
เออเถียงกันนะเถียงกันอ้าว
เอาเจ้าจานที่ไหนมาใส่ ปลาสุกเร็ว
เอา
ปลาสุกแล้วนี่ กินได้แล้วนี่ โอ้ยมันเปียติดเอาปลาก็เปียติดเต่าอะ
โอ้ยมันไม่ได้นั่นแล้วเนี่ย มันละลายเลยว่ะ
จานใส่ปลาหน่อย จานใส่ปลาหน่อยปลา
โอ้ กินได้หมดโอ้ โอ้ตาย
จานใส่ปลาหน่อยพิยุทธจานใส่ปลาหน่อย
โอ้ยปลาเปีย
เออ
ปลาเปียปลาเปีย
โอ้ย โอ้ยพวกนี้
นี่ขาเต่า
แซ่บป่ะ
แซ่บ
เออ ร้อนกับร้อนวะมึงเอ้ย โอ้ยมันได้กินดีป่ะเนาะ
เฮ้ยแซ่บ
โอ้
จานใส่ใส่ประตู
สุดยอด โอ้แซ่บแซ่บ เปียปลาเปียใส่ก่อนนะ
เขาก็ไม่ ปลากันสุกคนสุก
เห็นอยู่
เออนี่แหละ
เออนี่อุดรเนาะอยู่
เออบอกเขาไงให้อย่างนี้ เขายังเขายัง
ไปเลย
เข้ารายจานบอกเขาเนี่ย
โอ้ยอันนี้คนคอมเมนต์เนอร์บ่ฮู้เรื่องดอก เฮ็ดตามเขา
เขากี
มานี่ดิ เฮ้ยไปไหนมากลับดิ
บอกเขาว่าทำอะไร
บอกเขาว่าทำอะไรชัด
พิซซ่าครับ
เอาพิซซ่าเลยนี่
เคยเห็นบ่พี่น้องเขาจี ปาด
เอามาจุ่มอีก มาจุ่มไหม
นี่พริก
เออเอา
แซ่บในโลกครับ
อีก
แซ่บ
เสียบเสียบต้องกินแล้วเนาะ
แซ่บมาเลียดาก
อืม
ไม่อยากกี่คุยเด้
ไปอย่างเงี้ยสิยอดเลย
สมัยเป็นเบ้านี่กี้เขากี้จีบผู้สาวตายอีกแล้วสิบ
ไปยังตาย
กินข้าวจี้ค่อยเด้าฝาแป้นอยู่เบบเบบอยู่
เออ
มัก ติดข้าวจี้ไอ้นี่เหรอ ไม่อยากคุยเด้อ
อ่าน มันบอกว่ากินข้าวกี่ของมันแล้ว เราฟ้าบ้านตาย
แซ่บโพดแซ่บเป็นคิดฮอด แซ่บจนสวอยอ่ะคิดเบิ้งอ่ะ นอนคิดพ่อกับเขาจี้ชัดเด้เขาจี้ชัดเด้
อิ๊ว
ไม่ได้คุยกันนี่
พ่อได้เมียหลายคนเนาะ
เฮ้ย
ย้อนมากับเขาว่าเป็นนี่แหละ
นี่ละ
มันได้เยอะก็เขาก็ไปเห็นอะไรกินหรอก
อ๋อ ถ้ากูล้างจานนะกูล้างจานเก็บไปเรียบร้อยเมียกูไปล้างไหมมึงคิดบ้าง <laughs> กูซักผ้าเมียกูขนไปซักไหมอ่ะ
โอ้
ซักผ้าให้เนียนบางย้ำสิตากแฟบเต็มเสียอยู่
ของแท้นะ
เมียกูได้ขนไปซักไหมล่ะมันห้ามซักว่าสันมาอย่าเฮ็ด มันได้เฮ็ดสองเทีย โอ้
ได้เมียหลายเมียก็ไปเฮ็ดให้กิน
เดี๋ยวรอสุกเด้อพี่น้องเดี๋ยวรอสุกเด้อ ตัวแรกของเรามาแล้ว
ไหนอ่ะ
เฮ้ย
นี่ไง
โอ้มามามา
นี่ของแซ่บ
มามามา
วางเลย
นี่เทนู่นเทนู่น โอ้กินได้บ่เนาะผู้บ่าวเฮ็ดให้กินนี่
กัน ป่ามันก็จอยแต่ว่า
ปลามึงจ่อย
ว่ามันสงสารเนาะ
น้องทำเมื่อกี้ต้องกินแล้วครับตอนนี้
เราก็เลยปล่อยมันลงไป
ใครมาวะ เดี๋ยว
อืม
เฮ้ยยายมานี่แล้วมาแย่งฉัน ข้างหลังนู่นจอดแล้ว เฮ้ยมานี่ นู่นจอดหลังมา
ไม่แย่งมัน
เอ้า
อืม
ไปจอดที่แยกนะ
ปลาเล็กวันนี้ปลาเล็ก
ทุกแล้ว ทุกแล้ว
เถียงกันจังวะ
เอาออกมาน่ะมันใหม่แล้วนะใหม่แล้วนะใหม่แล้ว
เฮ้ยมานี่ให้ยายหนึ่ง
บอกกับเบิร์ดนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บันไดสุดยอด นี่บันได
โอ้ยลำบิด
ฮะ
สวย
เออ
นี่ละนี่สูตรนี่ละนี่ผู้ได้กินนี่สีฟ้าแป้น
ฮะ
เดี๋ยวเด้าฝาแป้นก็เลยเบิดเกินสูตรนี่อีหลี
เออเดี๋ยวลองกินดู
ข้าวจีสอดไส้ใบซา
เออ
จีสอดไส้ใบซา ห่อใบกระท่อมหมกก่อน หมกใบกระท่อม
โอ้
แซ่บ
50ใบเลย แก้วเนี่ยเอาจับ
แซ่บอีหลีเจ้าเสียข่อยมึง นี่มันจะเป็นเนื้อแบบ มันเยิ้มๆหน่อยนะครับพี่น้อง
เออสารยายแล้วเนี่ย
มันใจฮ้อนๆหน่อยจังหน่อย เขาก็ ปึ้ง นี่เวลากินไปปุ๊บ มันกระตุน ยัง
หลอนมันเนี่ย หลอนกันยาปะเนี่ย
ครับ
มึงกินอะไร กินไหน
ป้าแซ่บมันเละอยู่แล้ว
เจ๊พูดใจเลย
มึงกินเด้อมึง
น่ะพูดถูกได้เลยเนี่ย
แซ่บบ้าเขาจิ้วเลย
เจ็บแล้ว
สุดยอดเลย
เออร้อนอยู่
ร้อน
เอาไปให้ยายไปให้ยาย
ให้ยายเหรอ
แซ่บเลย
เอาไปให้ยายเลย
จะไปให้เจิดเจิดเชิด สุดยอดป่ะ อันเฮ็ดดีๆบ่แซ่บเฮ็ดก็ตีนเคี้ยทีนี่แซ่บอีหลี เรียบไป
เอาไปย่าที่เราล่ะ
แซ่บ เล่าแรงมาดิ
แหมชิมหน่อยสิ สุกเปล่าวะ
มา
เดี๋ยวเชฟหัว
เค็มไหม
ไม่เค็ม
พอดีนะ ผมกะแล้ว ผมนับเม็ดเกลือนะ
โอ้โห
เอาที่ผมหย่อนลงไป อ๋อจริงๆผมนับเลย87 เม็ด
แต่ว่าไข่มันไม่
ปล่อยมันพูดไปครับเรากินอย่างเดียว
ไม่อันนี้คือ sample เขาเรียกว่าข้าวจี่หน้าไข่อันนี้ข้าวจี่คือไส้ไข่ส่วนเราต้องเจาะแล้วหยอดไข่ลงไป ไข่เนี่ยมันไข่ไก่2 ปีนะ
ฟังมันพูดฟังมันพูด
ปีเลยเหรอ
ฟังมันพูดไหมฟังมันพูดไหม
นะ ไข่หัวโดอ่ะอันเนี้ยเนื้อมันจะข้นไข่นะ
ไข่2 ปีอ่ะ
อ้าวผมดูรายการมาผมวิจัยมาสารคดีอ่ะ ไม่รู้ไม่ดู
ดูเท่าผมไว้ไหม
เออนั่นแหละมันถึงจะอร่อย ไข่ อันนี้ไข่ฟรี
อ้าว วันนี้ขอจบไว้นี้นะครับ ติดตามช่องอะไรนะ
อ๋อสรรหาสแต็กครับ
สรรหาพาแดก
สรรหาพาแดกครับ
กดอะไร
กดไลค์กด subscribe กดอะไรก็กดไป เลยครับ
ครับ